ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเพจกิตนิเบียวนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับ อ่าเพจอ่าเพื่อนบ้านเราอีกท่านหนึ่งนะครับผมกับอ่าเพจขอบตาดำแมนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาอ่าทำเป็น Podcast นะครับผมพูดคุยกันถึง Love Live Superstar นะครับผมซึ่งเป็น Love Live ซีรีส์น้องใหม่นะครับผมจากค่าย Sunrise นะครับโอเคครับอ่าคุณขอบตาดำครับรู้สึกยังไงครับกับการอ่าที่ได้ดู Love Live Superstar ในภาคนี้ครับผม
ก็ถือว่าเป็น เป็น Love Live ภาคที่ผมมองว่านี่คือจุดที่ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับ Love Live ในยุคนี้ฮะคือในภาคก่อนๆเนี่ยต้องยอมรับว่า Love Live อ่ะมันยังคือมันต้อง
ต้อง tuning อีกหน่อยต้องปรับอีกหน่อย
เออมันต้องจูนหน่อยคือมันยังไม่มันจะยังไม่สุดหลายประเด็นเนี่ยคือมันยังคือมันทำได้ดีไหมทำได้ดีแต่ว่ามันยังไม่ลงตัวมากเท่าไหร่คือมันจะมีลงตัวอยู่ภาคเดียวก็คือถ้าเกิดมากที่สุดในสมัยก่อนเลยนะคือ School Idol Project ภาคสองอันนั้นคือ
ซันชายใช่ไหมฮะหรือว่าอ๋อหรือว่า
เออ School Idol Project สองเลย
อ๋ออ๋อ
คือภาคแรกสุดเลยที่เป็นซีซั่นสองซึ่งอันนั้นน่ะผมมองว่าอันนั้นคือจุดที่ลงตัวที่สุดแล้วแล้วผมมองว่าในตอนนั้นน่ะ
อืม
ในสมัยก่อนที่จะ Superstar จะมาเนี่ยมันคือมาตรฐานที่ภาคต่อๆมามันต้องทำได้ประมาณนั้นนะนั่นแหละถึงจะเรียกว่าเออนี่คือ Love Live จริงๆอืมผมมองว่าเขาสามารถทำได้แล้วคือเอาองค์ประกอบภาคก่อนๆมารวมกันแล้วมาจูนให้มันให้มันแบบดีขึ้นแบบอืมใช่ซึ่งก็เออภาคนี้ทำได้ดีมากนะ
ครับผม ใช่ฮะ มีกลิ่นอายภาคเก่าครับผม อืม แล้วมีจุดตรงไหนที่อยากจะติหรืออะไรยังไงไหมครับ
ถ้าเป็นจุดตินี่ผมว่าว่าผู้คนน่าจะพูดเหมือนกันนะก็คือซันนิพาก็คือวงคู่แข่งของภาคนี้
ครับผม
คือปกติที่เราเห็นมาคู่แข่งของ Love Live ตั้งแต่ Arise ไปถึง Saint Snow เนี่ยก็คือ Arise มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นในยุคแรกเพราะว่าด้วยความที่บทน้อยแล้วก็แต่คนมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยสำคัญมากในภาคแรก
ใช่ ครับผม
คือมันจะมาสำคัญดีก็ตอนภาคสองกับ The Movie แล้ว
ครับ
ส่วน Saint Snow เนี่ยทุกคนยกให้ดีที่สุดเลยเพราะว่าเขาปูมาแบบ
มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ภาคแรกจนไปถึงจบซีรีส์นั้นเลยทีนี้มาซันนิพาเนี่ยมันหมายความว่าในภาคนี้เขาต้องปูในเรื่องของเลียร่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนทีนี้เนี่ยซันนิพามันเลยดู drop ลง drop ลงแบบคือเทียบกับ
ครับ
Saint Snow นี่คือแบบแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> คือสมมุติว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ Love Live Superstar เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลียร่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนซันนิพาคือประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
คือถามว่าซันนิพายังสำคัญไหมยังสำคัญอยู่แต่ว่าพอมาในตอนท้ายเนี่ยซีนที่เราควรจะได้แบบว่า
อินกับมัน
ควรจะรู้สึกว่าเอออินกับมันนะมันกลายว่าฮะนี่นี่ชนะได้ไงอะ
อืม
เพราะว่าตัวเรื่องเพราะตัวเรื่องอ่ะมันไม่ได้ปูมาให้เราเห็น performance การแสดงหรือเพลงของซันนิพาแบบเต็มที่อ่ะมันคือมันมันแย่กว่า Arise อีกนะฮะถ้าเกิดดูกันดีๆเพราะว่า Arise เนี่ยในภาคแรกอ่ะเรายังจะได้เห็นตอนโฮโนกะใช่ไหมโฮโนกะมัน
ครับผม
วิ่งกันไปแล้วมันเห็นการแสดง อันนั้นคือยังได้เห็นนะฮะ ยังได้เห็นการแสดงการเต้นเพลงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ซันนิพาเนี่ยโผล่แต่ละครั้งการแสดงแต่ละครั้งมันก็โผล่แบบจบไปเลย มันจบแล้วอะ
ไม่ถึงหนึ่งนาที
นี่คือได้เห็นแค่เนี้ยไม่ถึงนาทีไม่ถึงสิบวินาทีด้วยซ้ำ
ครับ
ทำให้พอมาถึงตอนจบมันเลยเป็นสิ่งที่ต้องเรียกว่ามันดูไม่ค่อยน่ายอมรับเท่าไหร่กับการที่แบบว่าเอ้ยลีเอล่ามันแพ้วงนี้ได้ไงวะ ซึ่งตัวเรื่องเนี่ยมันมันปูอยู่แล้วมันต้องแพ้
อืม
แต่คนดูยอมรับไม่ได้ เพราะคุณมันเพราะมันไม่มีอะไรที่มันพูฟได้เลยว่าไอ้วงนี้มันเก่งอะเออทำให้แบบว่าซันนิพาของนี้ค่อนข้างเป็นจุดเสียใหญ่เลยของภาคนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ที่สุดเลยแหละเพราะว่าจริงๆอะโดยรวมของเรื่องนี้คือมันดีแล้วมันมันมันถูกทางแล้วแต่ว่าด้วยความที่เขาทำมาให้มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นจุดที่ต้องยอมรับว่าเออภาคนี้วงคู่แข่งของของซีซั่นเนี้ยของภาคนี้มันยังมันทำได้ออกมาได้ไม่ดีเลย
อ่าฮะ โอเคครับผม ก็นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับแบบของซันชายเนี่ยทางเซสโนจะเด่นกว่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเด่นตั้งแต่ภาคแรกแล้วถูกไหมครับ
เล่นในภาคแรกแต่ตอนที่ไปในเมืองเลย
อืม
คือตอนแรกก็แบบว่าเอ๊ะไอ้วงมันกวนตีนใส่เอ๊ะทำเองเก่งมากจากไหนวะพอไปดูปั๊บเห็น Self Control โอ้โหแทบจะแบบ
โดนตกกันทั่วหน้า
อืม คือโดนตบเลยเพราะว่าไอ้เชี่ยคือ Saint Snow ผมพูดตรงมันคือการต่อยอดจาก Arise ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ใช่ครับ
พอบททุกอย่างพอมันส่งทุกอย่างแม่งก็แบบโอ้โหกูยอมรับเลย <laughs> คือกูยอมรับจริงๆว่าเออมึงเก่งอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมคิดว่าภาคนี้เขาจะขายแบบว่าเซยูของแบบอ่าซันนี่พาไหมฮะแบบมันของแบบเซนสโนก็มีคอนเสิร์ตเซนสโนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าในมุมมองผมผมว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้
เขาไม่น่าจะดันหรือยังไงครับ
คือไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบ Arise เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่า Arise เนี่ย
อืม
คือต่อให้ภาคสองกับภาค The Movie มันเด่นแล้วอ่ะ มันก็ยังไม่ได้เด่นไปเทียบกับวง Muse ได้ เพราะว่า Muse มันแบบมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย Arise นี่คือแบบรอมากๆอ่ะอืม
อืม อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าผู้กำกับเขายังจะทำอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าผู้กำกับภาคนี้ก็คนเดียวกับภาค Muse เลย
ก็คือมิวกับอะไรก็คือมิวก็คือจะเป็นเจ็ดสิบส่วนอะไรสามสิบเหรอครับ
อืม น่าจะประมาณยี่สิบ <laughs> ถ้าถ้าพูดตรงประมาณยี่สิบเลย
อ๋อ
อืม
อืมแต่ก็ก็ยังเยอะกว่าสันนิพาใช่ไหมฮะ
มันก็ยังเยอะกว่าซันนิพาในณตอนเนี้ยซันนิพาถือว่ายังไม่มีอะไรให้เราพูดถึงมากเท่าไหร่เลย
อืม
นอกจากเรื่องของดีไซน์ตัวละครที่ที่หลายคนเนี่ยเออชอบ
พิธีเคียว
อันนี้คือเออหลายคนมองว่าเป็นวิธีเคียวเอาจริงผมว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างเข้ากับยุคเนี้ย
อืม
ซันนิพาอืม
แต่ผมรู้สึกว่าสีหัวแบบว่ามันจะโทนแปลกๆหน่อยคือคนอื่นมันจะโทนแบบว่าโทนเดียว
มันจะตามแบบสูตรแต่ว่าซันนิพามันจะแบบ
อยู่ดีก็แบบม่วงจ๋ามาเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็ อ่าสิ่งที่อยากจะเห็นในภาคสองก็คืออยากจะให้เขาแบบว่าเพิ่มบทของสันนิพาใช่ไหมครับ
อืมต้องเพิ่มอันนี้ไม่เพิ่มไม่ได้
มีอะไรที่เขาแบบ
คือต้องเพิ่มเลยแหละ
อ๋อ
อืม
มีอะไรที่อยากจะให้เขาแบบเพิ่มนอกจากอ่าวงคู่แข่งไหมครับ
ถ้าจะเพิ่มเอาจริงมันก็ยากนะเพราะว่าภาคนี้มันถือว่าปูมาเต็มที่แล้วแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบจริงบทตัวละครมันก็ดีเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหจริงมันมันยากว่ะ <laughs> ยากเลยแหละว่าเออมันจะเพิ่มอะไรเพราะภาคนี้มันจัดเต็ม
ใช่ผมว่าคือมันมันก็สุดแล้วอะขนาดเพลงแบบว่าคือเพลงแต่ละอย่างนี่ก็คือแบบทำออกมาได้แบบติดหูมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเพลงปิดนี่คือแบบว่าลงทุนแบบลงทุนเยอะมากเลยนะแบบเออ
ได้ดี เพราะเขามีหลายเวอร์ชัน
ใช่ครับคือแบบโหสุดจริง
ซึ่งซึ่งก็เหมือนกับภาคก่อนๆแล้วเพราะภาคก่อนมันก็มีหลายเวอร์ชันแต่ว่ามันจะต้องไปรอดูใน
อืม
โอ เอส ที อีกทีหนึ่งเออซันนิพานี่เพลงก็อาจจะไปลงใน
ใช่
โอ เอส ที เหมือนกับ Arise เหมือนกันนะ
ครับผม
อืม
มีเพลงไหนที่แบบว่าประทับใจเป็นพิเศษไหมครับในภาคเรียล่าครับในภาค Superstar
ประทับใจเป็นพิเศษ
ครับผม
เอาจริงชอบแทบทุกเพลงเลยในภาคนี้
อืม
แต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็คือ Non Fiction Non Fiction ก็คือตอนที่สิบ
อื ม
อีกอย่างคือตอนที่สิบแม่งคือตอนที่ผมชอบที่สุดแหละของภาคเนี่ย หลายคนเขาจะหลายคนเขาบอกเขาจะชอบตอนที่แปดตอนที่สิบเอ็ดกัน ยังไงผมก็ให้ตอนนี้ดีที่สุดแหละ <laughs> ทำให้คือด้วยความที่ตอนนี้มันปูเรื่องของซูมิเระมาดีมาก
อืม
ปูแบบโอ้โห เห็นจันยันเนื้อในจิตใจของตัวละครเลย
อืมแต่
พอมาแบบพอมาคอนเสิร์ตอะพอมาช่วง เอ็ม วี เอ็ม วี แม่งก็ทำดีอีก คือ
อืม
นึกสไตล์ไม่ออก คือมันจะคล้ายๆกับตอน Angelic Angel ของ The Movie ของ Muse
อ่ะ
มันจะมีช็อตช็อตหนึ่งของเอเลี่ยที่มันจะแบบคมมากๆอะ
อืม
นั่นแหละ แล้วมันคมทั้ง เอ็ม วี นี้เลย ผมเลยรู้สึกว่าไอ้เชี่ยแม่งน่าประทับใจมาก
อันนี้ส่วนตัวแค่รู้สึกว่ามันยังมันยังแรปไม่สุดเฉยๆอ่ะคือมันมันเป็นธีมแรปใช่ไหมแต่ว่า
เออธีมแรป
อืมผมยังรู้สึกมันมันยังขาดแรปไปอีกหน่อยนึงอ่ะแต่ว่านั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดเทียบกับเพลงอื่นเพลงที่เขาชอบที่สุดอะเพราะว่าเทียบกับ Wish Song อะไรเงี้ยคือผมก็ยังเฉยๆอะยังไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ส่วนตัวผมแบบค่อนข้างที่จะชอบแบบ Tiny Star มากเลยนะอันนี้
เออ Tiny Star มันก็ทำดี
อืมใช่ครับแต่ภาคนี้นี่ก็คือแบบว่ามีแบบการใช้ภาษาจีนอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ ซึ่งผมมองว่า <laughs> นิจิเป็นตัวนำร่องดีเลย <laughs> เอาจริงเรื่องสัญชาติเนี่ย
อืม
เพราะว่านิจิก็เริ่มมี จริงอย่าเริ่มมีเลย มันมีมาตั้งแต่เอมม่าเบอร์ดี้แล้ว คือตัวละครภาคก่อนๆก็จะเป็นแบบว่ามันจะเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ครับผมลูกเซี่ยวอะไร
อืมอย่างเอลิอะไรเงี้ยลูกครึ่งรัสเซีย มารีก็แบบว่าลูกครึ่งญี่ปุ่นกับอเมริกันผสมกับอิตาลีอีกทีหนึ่ง
ใช่
มาเอมม่านี่คือตัวละครตัวแรกของซีรีส์เลยที่เป็นแบบว่าเป็นตัวละครจากสวิตเซอร์แลนด์เลย
อืม มันเขาพยายามแบบจะเปิดตลาดใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่งเขาเปิดตลาดมานานแล้วแหละ คือเห็นตั้งแต่เอลิกับมารีเนี่ย คือรู้แล้วว่าเขาจะตีตลาด international มาก พอมาเอมม่าเขาก็เลยว่าไปสุดเลย แล้วเขาแล้วก็มาอีกทีก็คือตอนมีอาเทเลอร์กับหลานจู
อารันจู
หลานจูนี่ก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่นะ <laughs> ยังเป็นลูกครึ่งนิดนึง แต่พอมีอานี่ก็คืออเมริกันจ๋าเลย ก็ภาคนี้ก็มีทางเคอเคอร์เป็นเรียกว่าเป็นลูกครึ่งดีกว่า ลูกครึ่งจีน ก็เราได้เห็นภาษาจีนแบบโอ้โห จัดหนักจัดเต็ม
ใช่
เพราะว่านักพากย์ก็นั่นแหละครับ เป็นคนจีนอยู่แล้ว
เหมือนภาคนี้จะพะก็พยายามชูตัวของถังเคอร์เคอร์ด้วยเหมือนกันนะเท่าที่ผมเห็น
โอ้ชูหน้าชูเยอะมากจริง
ใช่
เป็นบุกเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้แทบทุกตอนอะ
อืมเหมือนเขาพยายามแบบจะขายจีนถูกไหมใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ซึ่งเอาจริงตอนออกมามันมีดราม่านะซึ่งผมเคยเล่าไปแล้ว ผมเคยบอกไปแล้วว่าในในเพจแล้วเออมันเคยมีดราม่าอยู่นะไอ้เรื่องมันเกิดตัวละครอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็ก็คือแบบว่าไปตรงกับวันอะไรสักอย่างของจีนใช่ไหม
อืม มันไปตรงกับวันสงครามญี่ปุ่นกับจีนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วเราก็รู้ว่าประเทศจีนมันเป็นยังไง
อืม ใช่ครับ
อืม
เขาเป็นเอาประเทศที่เปราะบางนะครับ
เรียกว่าชาตินิยมดีกว่า เรียกอะไรมันดูเดี๋ยวโดนเล่นเนาะ
อ๋ออ๋อโอเคครับโอเคเอ่อตัวละครที่ชอบที่สุดในลิเอล่านี่ชอบใครครับ
อืม อืมแต่จริงชอบทุกตัวละครเลยเพราะว่าภาคนี้ผมไม่ได้ชอบตัวไหนเป็นพิเศษแต่ถ้าเรื่องบทอย่างเดียวนะ
อ๋อ ชอบน้องสาวครับ
เออชอบน้องสาวใช่
<laughs>
แน่นอนตัวละครที่ดีที่สุดของเรื่องนี้นะครับดีกว่าห้าตัวที่เหลืออีก
รักใช่ไหมครับ โอ้จบละ
น่ารักสุดแล้วแต่ถ้าเกิดเรื่องบทอย่างเดียวนี่ให้เออก็ต้องให้ซูเมเล่แหละ <laughs> เพราะว่าแม่งปูดี
อืมอืมแป๊บหนึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมคำถามมาด้วยอันนี้ก็คือแบบผมด้นสดเลยเนี่ยมีอะไรอยากจะถามผมบ้างไหมครับ
อืม ถ้าเป็นโดยรวมเนี่ยจุดไหนของภาคนี้ที่ชอบที่สุดอะของภาคเนี่ย
อ่า
ที่รู้สึกว่านี่คือ the best เลยนี่คือจุดแข็งของภาคนี้เลย
ก็น่าจะเหมือนทุกที่อ่าทุกๆคนที่บอกนะครับผมว่าน่าจะเป็นทางด้านเนื้อเรื่องเพราะว่าเนื้อเรื่องมันอันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันมันทำมาได้ดีอ่ะมันมันสมควรที่จะเป็นมาตรฐานใหม่ของแฟรนไชส์ Love Live อ่ะ
อืม
อืมซึ่งต่างกับนิจิที่ก็อะไรก็ไม่รู้แต่ว่านิจิมันดีทางแบบ character ไงแต่ว่าเนื้อเรื่องมันก็นะอย่างที่เรารู้กัน
ในเรื่องเขาเขาไม่ได้ขายเลย <laughs> โอ้ย
ใช่
นิจิเนี่ยนิจิคือเขาเน้นตัวละครแล้วก็เน้นขายให้คนไปเล่นเกม
นั่นแหละครับประเด็นแต่แต่เนื้อเรื่องในเกมก็โอเคอยู่นะผมว่า
เนื้อเรื่องในเกมนี่คือดีเลยแหละ
ใช่
ถ้าเกิดไม่นับภาคสองที่คนเขาด่ากันเยอะๆจริงๆเรียกด่าเลยคือมันเสียงแตกอะบทหลานจูส่วนหนึ่งด้วยไม่รู้ว่าเมคมันจะไปทางไหนนะภาคสอง
อืมหลันจูใช่ไหม อืม แล้วเออเดี๋ยวขอถามนอกเรื่องหน่อยรู้สึกยังไงกับแบบว่าโปสเตอร์ใหม่ของแบบตัวเอ่อนิจิสองครับ
อืมเฉย
อ๋อแปลกใจที่แบบว่าอ่าหลันจูแบบเปิดเปิดหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยหน่อย
ๆอืมเรื่องตัวละครนี่ถ้าเกิดผมไม่ไม่โอเคสุดน่าจะเป็นตัวละครหลานจูอะชิโอผมยังเฉยๆอะมันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นมีอาคือดีสุดละที่หลายคนบอกแต่หลานจูนี่ผมว่ามันออกมาแบบนั้นไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะอย่างที่ผมเคยอันนี้ที่ผมเคยคุยกับเพื่อนผมว่าไอ้ดีไซน์หลานจูในอนิเมะเนี่ยมันเหมือนกับมันหลุดมาจากอนิเมะ love comedy อะคือมันไม่มีความสง่าความ perfect แบบที่ในเกมมันเป็นเลย
อ๋อ
อันนี้คือสำหรับผม
โอเคนักพากย์ที่ชอบในเรียล่านี่น่าจะเป็นไอริยูหรือเปล่าครับ
อริยูผมผมยังไม่ได้ชอบสุดคือถ้าผมชอบสุดน่าจะเป็นนางิสะที่เอาจริงผมเหมือนจะอวยจะอวยซูเมเระเยอะแต่ผมไม่ได้ชอบอ่ะ <laughs> ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะคือชอบเฮียน่าเอ้ยชอบไอ้นี่สุดนางิสะเอ้ยไม่ใช่นางิสะดิคนภาคซูเมเระ
อ๋อ คนพากย์ซูมิเระก็นาวิเพตันมาฮะ
เออนาโอมิเพตันใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นคนที่เออดูมีเสน่ห์มากที่สุดของภาคนี้แหละของเซโยโดยรวมภาคเนี้ย
อืม อ่าคนพากย์คานอนก็น่ารักนะครับชื่ออะไรนะผมผมลืม
ชื่อไซยูริดาเตะ
อ่าใช่ใช่ซายุริอาเตะแบบตัวเล็กๆอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะแบบ เอ็มวี
ยืนยืนคู่กับริยูก็จะเห็นได้ความชัดเจนเลยว่าริยูสูงสุดละในภาคเนี้ย
<laughs> ครับผม อ่าโดยเฉพาะแบบว่าโดยแบบไอ้ที่ช่อง Channel Love Live Official ปล่อยมาล่าสุดอ่ะอ่าที่เต้นเพลง Non Fiction อ่ะ
เออใช่
คือแบบคือดีมาก
คือเป็นเพลงที่ดันทุกคนเลยดันทุกคนแบบ precious อะ
เอ่อมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ <laughs> ตันๆแล้ว
อืมถ้ามีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าว่าเออ Superstar เนี่ยมีภาคต่อไหมผมก็พูดตามตรงว่ามีต่อแน่นอนนะฮะคือยังไงมันไม่เหลืออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยคือโดยรวมของภาคเนี้ยมันยังแค่
อืม
prologue ของเรื่องเองนะฮะ
อืม
เออคือผมว่าเอาจริงคนเขียนบทเขาฉลาดนะที่เขาทำให้พวกเลียร่ามันเริ่มที่ปีหนึ่งหมดอะเพราะว่ามันจะเป็นเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆอะ
อืม ก็คือถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดยังไงยังไงก็ยังขายต่อได้ยาวใช่ไหมฮะ
อืม มันขายต่อได้แล้วคือในเมื่อจุดเริ่มต้นคุณก็แข็งแรงอยู่แล้วมันไม่มีทางที่คุณจะไม่ดันต่อเลยมันต้องดันแน่ๆคือไม่ใช่แน่ๆแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คิดว่ามัน ครับผมคิดว่ามันจะมีต่อแบบถึงสามภาคไหมครับแบบอะไรอย่างนี้
อืม ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาจริงผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ภาคนี้ภาคนี้ผมว่าได้เป็นภาคที่สามภาคจริงๆสามซีซั่นเพราะว่าผมมองในมุมมองแบบว่าเหมือนเรื่องเคองเคองถ้าจำได้ก็มาจากเริ่มจากปีสี่หมด
สามภาคเลยใช่ไหม อืม อืม อ่าฮะ ใช่
แล้วมาในภาคสองมันก็ค่อยค่อยๆขึ้นไปพอกลางเรื่องมันก็ขึ้นมหกกันผมว่าในภาคต่อไปมันไม่น่าจะถึงประมาณยี่สิบหกตอนมันจะต้องแบ่งเหมือนเดิมแหละ
อ่าฮะ
สิบสองตอนหรือไม่อาจจะสิบสามตอนแต่น่าจะสิบสองตอนเหมือนเดิมเพราะว่าภาคนี้มันมาทางเนี้ยเขาลดจำนวนตอนลงฉะนั้นมันก็ต้องมีสามภาคและ The Movie ถ้าเกิดจะมีมันก็ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันก็ต้องรอดูเพราะเรายังไม่ได้เห็นตอนภาคสองกับภาคสามตอนนี้
โอเคครับเอ่อ ก็ถ้ามีอะไรจะเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมได้นะครับ
ไม่รู้จะเพิ่มเติมไหนแล้วเหมือนกัน
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวเอามาคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ไม่รบกวนเวลาเอ่อ
ครับ
งั้นคิดว่าหลังจากสมมุติว่าจบภาค Liella ไปเนี่ยคิดว่าภาคที่ต่อจาก Liella เนี่ยมันต้องเป็นยังไงครับคือมันต้อง
ถ้าในมุมมองผมนะผมว่า Liella คือน่าจะเป็นเหมือน Marvel Phase สามผมเอาเปรียบเทียบหน่อยมันเหมือน Marvel Phase สามอ่ะคือมันจะเป็นปลายทางแล้วของ Love Live คือ Love Live ที่แบบว่ามันต่อมาจาก Mew จาก Aqours อะไรเงี้ยผมว่าภาคนี้น่าจะเป็นแบบขั้นสุดท้าย ผมว่าในอนาคต Love Live จะเป็นสิ่งที่แตกต่างคือผมว่าตัวนิจิอ่ะเป็นตัวเปิดแรกเลยนิจิอ่ะคือตัวเปิดแรกที่แบบว่าเป็น
แบบ
spin-off มีตัวละครหลายแบบหลาย หลายสัญชาติมากขึ้นฉะนั้นในภาคต่อไปเนี่ยน่าจะแหวกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะภาคนี้ก็แหวกแล้ว
แบบ อืม
อืม
แบบธีมอวกาศอะไรเงี้ยครับแบบ เอ เค บี Zero Zero
ไม่ไม่ ไม่ถึงขนาด <laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือแบบว่าฉีกไปเล่นแบบว่า เรื่องอ่ะสมมุติจะเป็น Love Live แบบผู้ชายเงี้ยเพราะว่า
อ๋อแบบไซส์ M ของแบบอ่าไอ
เออไซส์ M
ของไอมาร์อะไรอย่างงี้
ใช่ซึ่งเอาจริงอ่ะมันทำได้ไหมมันทำได้เพราะว่าไซส์ M อ่ะก็เป็นตัวอย่างให้แล้วไอ้เรื่องไอดอล M อะไรที่ผมไม่เคยดูแต่ว่าผมรู้จักอ่ะก็ไปทางนั้นใช่
อ๋อไอดอลลีเซเว่น
Idol Seven มันก็มาทางนี้แล้วมันขายได้เอาจริงสำหรับผมนะคนตาม Love Live ที่เป็นผู้หญิงอ่ะไม่ได้น้อยเลยนะเยอะด้วยซ้ำอ่ะแล้วคือส่วนใหญ่มันก็ตีตลาดผู้ชายมาตลอดจริงต้องเรียกว่าตีตลาดทุกเพศทุกวัยฉะนั้นถ้าเกิดภาคต่อไปเขาอยากจะแบบเอ้ยลองตีตลาดผู้หญิงดูหน่อยแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเคป๊อปสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้ไหมเขาทำได้
อืม อืม แต่ผมมองว่าเขาก็ยังคงต้องแบบว่าเขียนภาคผู้หญิงออกมาอยู่ดีนะผมว่า
อืม เออใช่ น่าจะแบ่งเป็นแบบสองลายอ่ะในในอนาคตเพราะจริงๆนี้ตอนนี้มันก็ขายเยอะแล้วมีทั้ง Aqours Aqours นี่ก็หลายปีแล้ว เออ Aqours นี่เอาจริงคนแม่งพูดถึงเยอะนะไอ้เรื่องแบบว่ามันจะยุบวงไหม <laughs> อะไรเงี้ยคือตั้งแต่ช่วงประมาณมันครบรอบหกปีอะคนก็แบบว่าเอ้ยมันจะจบเลยหรือเปล่าวะแต่ผมมองว่ายังไงก็ยังไม่จบตอนเนี้ยเพราะว่ามันเป็นวงที่มันขายได้ยาวมากแล้วแฟนคลับก็โอ้โหหนาแน่นน่าจะหนาแน่นที่สุดของ Love Live แล้ว Aqours เนี่ยซึ่งก็ต้องรอดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเดาไม่ได้เขามาแรงจริง Aqours ยังมาแรงอยู่นะในตอนเนี้ย
ก็ยังเห็นแบบว่ามามีคอนเสิร์ตมีอะไรมาเรื่อยๆนะผมว่า
มีคนปกติแต่คนที่คนเป็นห่วงกันก็คือเรื่องชินจังเนี่ยแหละเพราะว่าสุขภาพของนางก็อืมก็เรียกว่าไม่ค่อยสู้ดีในช่วงเนี้ยคนก็เลยกลัวกันว่าถ้ามันจะยุบจริงมันจะยุบเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าซึ่งบอกว่าถ้าเกิดฟื้นตัวได้เร็วก็น่าจะยังน่าจะอีกหลายปีมากสุดเพราะว่าน่าจะประมาณสิบปีอะ
อ๋อ ก็ โอเคครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะถามอะไรละนะครับก็โอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณขอบตาดำแมนนะครับผมที่วันนี้เราได้มาพูดคุยกัน
ครับครับ ครับผมครับ
ก็ใครที่ติดตามทางเพจกิจก็อย่าลืมไปติดตามผ่านทางเพจ Facebook นะครับผมของคุณขอบตาดาแมนเนาะแล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ครับมีครับ แต่ว่านานทีลงครับ
อ๋อโอเคครับ
<coughs> นานทีลง อืม
ก็อย่าลืมไปตามทางนั้นด้วยนะครับผมก็เดี๋ยววิดีโอตัวนี้ลงสองช่องทางใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ทีมตัดเขาจะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีว่าเขาจะเสร็จเมื่อไหร่โอเคนะครับขอบคุณมากครับก็ไว้เจอกันในพอดแคสต์ตัวหน้าหรืออะไรตัวหน้าที่เราจะ collab กันในอนาคตแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันครับ